ตำรวจปฏิเสธไม่ได้มีการระบุว่ามี2คนบนเรือที่ใช้ยาหรือสารเสพติด คาดจะมีการแถลงปิดคดีในวันศุกร์นี้พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เผยถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของแตงโมภัทรธิดา ดาราสาวที่พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยจากกรณีที่มีกระแสข่าวรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสรุปผลการสอบปากคำ 5 คนบนเรือ โดยมีการระบุว่ามีการใช้สารเสพติด 2 คนนั้น ซึ่งได้มีการไปออกรายการโทรทัศน์ และมีการอธิบายขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบเท่านั้น ไม่ได้มีการพูดว่า 2 ใน 5 คนบนเรือใช้สารเสพติด โดยการดื่มบนเรือมีอยู่แล้ว แต่การดื่มมากดื่มน้อยอยู่ที่ผลของการตรวจสอบแต่มีคนให้การว่ามีการดื่มสุราบนเรือ ส่วนการให้ปากคำเพิ่มเติมของแซนยังให้ปากคำเหมือนเดิม สอดคล้องกับคำให้การ 2 และ 3 ครั้งที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการนำข้อมูลที่ได้มาเพิ่มเติม และนำไปถามพยานด้วย เพื่อให้สอดรับกับข้อหาที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่ แต่แซนยังยืนยันว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ ส่วนกระติกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกรอบหลังจากที่มีการสอบปากคำไปก่อนหน้านี้ และจ๊อบ ทางเจ้าหน้าที่มีการสอบปากคำอีกครั้งหลังจากไปตรวจค้นบ้าน อย่างไรก็ตามทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีการเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดี และเตรียมแถลงข่าวในคดีช่วงเวลาหลัง 14 นาฬิการวมถึงมีกระแสข่าวว่าจะแถลงปิดคดีนี้ในวันศุกร์ที่จะถึง